สวัสดีครับ มาพบกับช่อง First-Blog นะครับ ในที่สุด Apple ก็ได้เปิดผ้าคลุมนะครับ Apple Store สาขา Central World นะครับ หรือว่าที่ Apple นะครับ เรียกว่า Apple Central World นั่นเองครับ โดยสาขานี้นะครับ จะเป็นสาขาที่ใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia ครับ ใหญ่กว่าทั้ง Jewel นะครับ รวมถึง Apple Orchard Road ครับ โดยตัวตึกนะครับจะมีทั้งหมด 3 ชั้นนะครับ อยู่หน้า Central World นะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตแคปรูปนะครับจากเว็บ Mac ไทยนะครับ มาวางไว้ให้ตรงนี้นะครับ อย่างที่ทราบกันนะครับ ตัวตึกจะมีทั้งหมด 3 ชั้นครับ โดยยังไม่มีข้อมูลออกมานะครับ ว่าแต่ละชั้นนะครับจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โดยชั้น 1 และชั้น 2 นะครับ ก็น่าจะเป็นส่วนที่เอาไว้ขายสินค้าครับ พวก iPhone MacBook iPad อะไร แล้วก็อุปกรณ์เสริมนะครับ ส่วนชั้นล่างนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ service ครับ โดยในส่วนของ service นั้นนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเหมือนทาง Apple Icon สยามเลยครับ ก็คือ Full Service เหมือนกันนะครับ มีช่างมีอะไรให้ แล้วก็ด้านล่างนะครับ เท่าที่คนรู้จักไปดูครับ ก็จะไม่มีประตูนะครับจากทางที่จอดรถนะครับ ที่จอดรถใต้ดินใน Central World เข้ามาตัว Apple Store เลยนะครับ ก็ต้องเข้าผ่านทางห้างครับ โดยคิดว่าน่าจะมีทางเชื่อมนะครับ เข้ามาจากในห้างนะครับ หรือว่าถ้า Apple ใจร้ายนะครับ ก็อาจจะต้องเดินเข้ามาผ่านประตูชั้น 1 ครับ ส่วนการเดินทางมา Central World นะครับ ก็ค่อนข้างจะง่ายครับ มีรถเมล์พอสมควรครับ ส่วนรถไฟฟ้านะครับ ก็มาลงได้ที่ BTS สยามหรือว่าชิดลมครับ อยู่ที่ว่าคุณเนี่ยมาจากฝั่งไหนนะครับ ก็ลงได้ที่สถานีนั้นเลยนะครับ ส่วนกำหนดการเปิดร้านนะครับ ก็จะอยู่ที่ 31 กรกฎาคม 2563 ครับ หรือว่าวันศุกร์ที่จะถึงนั่นเอง ในการเปิดตัวครั้งนี้นะครับ จะเป็นรูปแบบไหนหรือว่าจะจัดอย่างไรนะครับ หรือว่าจะไม่จัด เดี๋ยวเราต้องมารอติดตามกันอีกครั้งครับ ผ่านเร็วที่สุดนะครับ ก็ผ่าน Twitter ของผมนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ผมด้วย วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ